ผิดฝั่ง เร็วๆเร็วๆหน่อยสิ อันนี้เสร็จแล้วใช่ไหม อันนี้เสร็จแล้วใช่ปะ รีบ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  แป๊บนะโชเบิร์ต พี่ขอจ้องตรงนี้ก่อน เปิดฮาคิสังเกต ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย เอ้ยได้แล้วได้แล้วต้องไปรับ quest จริงด้วยไอชัวเบิร์ดอยู่ไหนวะน้อง กีตาร์อาจารย์แดงได้ไหม พี่โชคดีโอ้ยอย่าว่าโชคดีเลยน้อง ไหนอะ ไหนอะเฟือง พี่ต้องตามใครไป พี่ ไอชัวเวิร์ดพี่ต้องไปตรงไอชัวเวิร์ดปะ โอเคครับกำลังไปชัวเวิร์ด ไหนเหลือ ไหนเหลือ อ๋อ ใครก่อน พี่ขอก่อนได้ไหม ใช้สิทธิ์ในการเป็น สตรีมเมอร์ พี่ก่อนได้ไหมใช้สิทธิ์ในการเป็นสตรีมเมอร์ โอ้มันต้องให้ทำอย่างนี้หรอ เผ่าเงือกน่าจะง่ายสุดแหละตีแค่เจ้าทะเลเองอะ ต่อไปผมขอนะ แล้วไงแล้วเราต้องทำไงต่อ ต้องรอใครอะ ผมไม่มีกระจกเจอก่อแล้วอยากเข้าด้วยเลย เต็ม ไม่ต้องรีบครับเดี๋ยวพี่พาทำไปเรื่อยๆ ใครอะเหลือใครอะ ไม่ไปหากระจกก่อนไป เอ้า ใครเฟลอะ ใครวะ ไม่ ไอโรมิโอเหรอไซบอกง่ายสุดแหละแค่เดินหลบระเบิด <laughs> ง่ายสุดเลยอะแค่เดินหลบระเบิด3ใช่ปะ2 1โอเค นั่นไงมีคนเจอเฟืองแล้วไปดิ ไอ้น้องชี้อ่ะเจอเฟืองแล้ว คือเดี๋ยว พรุ่งนี้พี่ก็ stream ครับเดี๋ยววันนี้ไปหากระจกก่อนก็ได้ ไอ้น้องที่ยังไม่เจอกระจกอ่ะ พรุ่งนี้พี่ก็มีอีกนะ เข้ามาดูพรุ่งนี้ได้ครับ พี่คอมพิวแล้วเหลือใครเอ่ยสกายแค่กระโดดไปถึงเส้นชัย ไอ้กูนี่น่าจะยากสุดแล้วปะตีคีปเนี่ย ที่ทำก่อนเลยโอเคครับขอบคุณมาก แล้วมันเหลือใครอ่ะ ไอโรมิโอ ไอโรมิโอเหรอ ในเซิร์ฟยังไม่มีเฟืองนี่ไงเซิร์ฟพี่มีเกาะลับ รีตัวให้หน่อยได้ปะ พี่ขอ ขอบคุณครับ แล้วก็เดินตามแสงสว่างเหรอ โอเค เดินตามแสงสว่าง นี่ไงได้แล้ว ไม่วาร์ปกลับ เราต้องทำไงอะ Ancient Cock ได้เฟือง ทำไงเหรือ ลิงก์อยู่ที่ปักหมุดเลยครับ Night Walker อันนี้คือคอมพิวแล้วใช่ไหม แล้วพี่ก็ต้องไปแปลงร่างใช่ปะ อ่ะแค่นี้เหรอ อันนี้พี่เสร็จแล้วเหรอ อ่ะ แค่นี้นะแค่มีเขาเนี่ยนะ มันไม่มีอะไรเพิ่มเติมหน่อยเหรอ จริงอะ อันนี้พี่เสร็จแล้วใช่ปะ <laughs> มันไม่มีปีกเท่ๆหรือว่าอะไรเหมือนไอ้นั่นหน่อยเหรอ แค่เขาโง่ๆนี่นะ เอาโทษท็อปตีพี่มันตีแรงขนาดนี้ตีพี่หน่อย เขามาเอาค่าหัวคืนน้อง ตีหน่อยครับปัน ปันตีใหม่ โอเค แปลงร่าง วิ บวกอะไรอะ อะไรอะ อันนี้คือเผ่ากูเหรอ ผมหลงทางอยู่กลางทะเลนี่ไงหน้าเกาะต้นไม้ ถ่ายรูปเป็นปกคลิปหน่อยแล้วกัน แค่เนี้ยนะเผ่ากู โอ้ไม่เท่เลยอ่ะมันมีแค่เถาโง่ๆเกาะรับหมดยังเอ่ยนู่นน้องๆเอ้าเกาะรับไปแล้ว จบแล้ว ตาพี่ ไปรีตัวไปไอ้หนู รีตัวไปรีตัวไป พี่คนแรกพี่คนแรก รีไปครับได้ครับ09แล้วแต่น้องเลย ตรงไหนอ่ะเอาตรงนี้ นี่ Ancient Clock ปิงปอง แล้วพี่ควรอัพอันไหนดีอะ อันนี้อะไรเนี่ย Will Attack Nerd Enemy อันนี้ใช่ไหมที่มันเป็นอ่านจันทา สีฟ้า อะไรวะเนี่ยอ่านจันทาใช่ไหม โอเค เรียบร้อยไอ้น้อง ขอบคุณครับ อันนี้อันสุดท้ายแล้วใช่ไหม เหลือแค่อันสีแดงใช่ไหม อันอื่นอัพหมดแล้ว เกียร์สุดท้าย ซึม ที่เล่นสายสีแดง หมดแล้วใช่ไหมครับ มันต้องมีอัปเกรดอีกเหรอ น่าจะหมดแล้วเนาะ น่าจะอัพเกียร์หมดแล้วของเผ่ากู โอเคก็ประมาณนี้แหละเกียร์เผ่ากู ทำอยู่2 วันนะ กว่าจะเสร็จ <laughs> อิซานางิกดคิวดูดเลือดด้วย ว้าว อุ๊ย ขอโทษน้อง เอาค่าหัวคืนไหม โอ้โห ดูดเลือดด้วยนะน่าจะขี้โกงอยู่อิซานางิ วงกว้างด้วย